จารย์วันก่อนพระอาจารย์ไป ถามยายคนหนึ่งบอกว่ายาย สาเหตุที่ยายมาวัดพระอาจารย์เพราะอะไร ก็อยากจะมีเงิน อยากจะรวย อยากจะโชคดีกับเขา เห็นคนอื่นมาแล้วโชคดีเห็นคนอื่นมาแล้วผ่านเห็นคนอื่นมาแล้วได้ตังค์ยายก็นั่งสามล้อมาจากอุดรอยากจะได้ตังค์กับเพื่อนพระอาจารย์ก็เลยบอกว่ายาย เขามาแล้วเขาได้ตังค์นะก็เพราะว่าเขาสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา และยายนี่ได้สวดมนต์กี่ครั้งไหมไม่ได้สวด เอาแล้วทำไมไม่สวดไม่มีเวลาอาจารย์ก็เลยบอกว่าทุกคนนะมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันนะยาย อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะยายถ้าไม่มีเวลาจริงๆยายก็ซื้อโทรศัพท์มาเวลาที่พระอาจารย์สวดมนต์นั่งสมาธิพาฟังสมาธิสวดมนต์บรรยายธรรมะยายก็เปิดฟัง